เมืองลำปางนี่ช่างสุขใจ อุ่นไอรักล่องลอยจนเต็มฟ้า มองไปทางไหนก็มีผู้คนเขายิ้มมาช่างสุขตาเพลินอุราที่เมืองลำปาง รถมาพาเที่ยว
ครับกับผมนายสุพรรณจันกันทะผู้ใหญ่บ้านหมู่1บ้านทุ่งผา ขอเชิญคณะกรรมการรับชมเพื่อการเกษตรนวัตกรรมใหม่ของบ้านทุ่งผาครับ
สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยพันธรสเกษตรกรต้นแบบด้านนวัตกรรม บ้านทุ่งผา หมู่ที่ 1 ตำบลบัวแก้วอำเภอฉัตรจังหวัดลำปาง ครับนี่คือเป็นเครื่องหยอดข้าวที่ผมคิดทำขึ้นเอง ในการทำนาหยอด การใส่นาหยอดนะครับ เราสามารถประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้เยอะนะครับ คือใจปริมาณ 6 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งต่างกับเราปักดำนะครับ ปักดำต้องใจประมาณ 15 กิโลกรัมต่อไร่ เป็นการประหยัดต้นทุนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ประหยัดพันธุ์เข้า เดี๋ยวผมก็จะสาธิตในการ ที่จะหยอดให้ดูนะครับ
ดีดาดีดาจาสายน้ำเราเลี้ยงก็คือแม่วัง จากความหลัง 1,300 กว่าปีผ่านมา วัดว่าอารามช่างเลิศล้ำตระการตา ขอพรนำพาให้เมืองลำปางนั้นมีความสุข ถิ่นเมืองลำปาง เมืองแค่ลองนคร ความสุขทุกตอน ไม่ว่าวันไหนก็ไม่มีวันจางหาย จะมีเธอและฉัน มิตรไมตรีที่เราผูกพันกันเสมอไป สุขล้นใจไม่มีวันจาง นครลำปางเมืองแห่งความสุข ลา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 เมืองลำปางนี่ช่างสุขใจ อุ่นไอรักล่องลอยจนเต็มฟ้า